สวัสดีค่ะ โอ้ มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจว่าจะกินโชว์เด้อพี่น้อง แต่แม่เฮ็ดหลายหลาย เนี่ย หมี่กรอบ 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 ราดน้ำยาอีหยังบ่รู้ อันนี้น่าจะเป็นหมูกรอบอีกแล้วเด้อนี่ ใส่ผักไชยาเลยพี่น้อง โอ้โห คะน้าหมูกรอบ หมี่กรอบเลยว่าซั่น หมี่กรอบพี่น้อง ว่าสิบ่ได้กินโชว์เลย แต่ว่าลาวเฮ็ดหลายหลาย ลาวเฮ็ดหลายขนาด เมื่อหลายขนาด บ่กินโชว์ก็สิบ่ได้นะ เบิ่งดู น้ำก็บ่ใส่มาให้ มันสิละลายจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย นะพี่น้อง ถ้าบ่ใส่น้ำให้ มันสิละลายจั่งใดพี่น้อง โอ้ย มันต้องใส่น้ำมาด้วยดิ นะคะ ไหนชิมดิ พี่น้อง ผมหน้าม้า หน้าม้า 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 มีหลายทรงเด้ แหวกก็ได้เด้ แหวกก็ได้เด้ มาทางข้างก็ได้ ทรงเนี่ย ทรงนี้มาทางข้างก็ได้เด้ แม่ตัดให้ แม่ตัดให้ มาทางข้างก็ได้ หน้าม้าก็ได้ หน้าม้าก็ได้ ข้างก็ได้ พี่น้อง ทรงนี้เป็นไง คือหญิงบ่ หรือว่าคือ <laughs> กระเทยไม่เคยนอกใจไหม กระเทยไม่เคยนอกใจหรือว่า ไอ้ตัวนี้ออกสิครับผม อีหยังนี่ <laughs> ขอทานโทษพี่น้องเอ้ย มันมีอีหยังคือเข้ามาจังไง สิมากินเบิ่ง เพิ่นก็เฮ็ดหลายว่าสิบ่กิน มาบอกทรงใหม่ต่างหาก เอาทรงใหม่ ที่แรกในเบิ่ง ทรงนี้กับการกิน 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 อู้ หมี่กรอบ แซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่าหมี่ เราก็เฮ็ดกรอบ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  เราก็ใส่น้ำให้มันละลายหน่อย ให้มันอันนั้น กินบ่เบิดดอกเบิ่งทรง กรอบกรอบ รู้สึกกรอบไงล่ะ กินหมี่กรอบ กะเพราหมูกรอบ หมี่กรอบกะเพราหมูกรอบ พี่น้องเขาตั้งชื่อว่าหมี่กรอบ อันมันเป็นหมี่กรอบ อันนี้กะเพราหมูกรอบ เมียข้อยก็หวังดี หวังดี ย้านลูกบ่ได้เฮ็ดคลิปนั่นเถอะ กะเพราหมี่ ขอโทษหลายๆ หมูกรอบ เราก็บ่เฮ็ดให้มันกรอบนี่เนาะ โอ้ บ่แม่นให้มันเละนิ่มจักหน่อยเนาะ นิ่มจักหน่อยเนาะ อันหมี่กรอบเพิ่นก็ได้ มันต้องควัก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  เราต้องมาจัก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  เฮ็ดเป็นคำๆ ได้บัดนะ หมี่กรอบแซ่บพี่น้อง หมี่กรอบแซ่บพี่น้อง แต่ว่า บ่ซุบน้ำ บ่ทุ่ม แล้วบ่ใส่ บ่ราดน้ำอะ ขอหักชิ้นน้อยๆ กินเป็นคำๆ น้อยๆ กรอบๆ กรอบๆ กินจั่งซี้เลยค่ะ ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง มันกรอบ จากใส่ช้อนเลย แล้วบ่ใส่น้ำนำ คือราดหน้า มันเส้นมันจั่งสิกรอบ แซ่บ นุ่ม มันกิน มันจั่งกินง่ายเนาะ ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง ได้ยินเสียงเพลงบ่ อยู่บ้านก็เฮ็ดกับข้าวให้กินนี่เด้ บอกว่าอย่าเฮ็ดหลาย ย้านลูกบ่ได้กิน ย้านบ่ได้เฮ็ดคลิป ขอประทานโทษพี่น้อง ย้านลูกบ่ได้เฮ็ดคลิป <laughs> มาโปรโมทผมใหม่แล้วผมใหม่ มาประมาทว่าซั่น โปรโมทลุคใหม่ กินเล่นก็แซ่บพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือ มันกรอบครับ แล้วบ่ใส่น้ำมา มันบ่เปื่อย มันบ่นุ่ม มันกรอบแซ่บเลยกรอบ ตอนนั่งกินขนมมัน เบิ่ง ทรงมีร่อง <laughs> อีหยังก็บ่ได้ยินแน่นอนเมื่อกี้เนาะ <laughs> กะเทยไม่เคยนอกใจ คือบ่พี่น้อง โอ้ย มันมืด เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็สว่าง หามุมสว่าง กินน้ำก่อนพี่น้อง อุ้ย สว่างแล้ว กล้องข่อยแหม เดี๋ยวก็สว่าง เดี๋ยวก็มืด สิมากิน สิมากินว่า สิมาโชว์ทรงผมมัน กระเทยไม่เคยนอกใจค่ะ เบิ่ง มันมืดอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด๋จั่งสิบ่มืด เดี๋ยวก็สว่าง เดี๋ยวก็มืด ขอประทานเถอะ กรอบแซ่บเลย มีกรอบ กรอบกรอบอันนี้แซ่บพี่น้อง กินปานขนมเลยว่ะ บ่ต้องกินบ่หมดเด้ มันกรอบไง มันเยอะมาก สองก้อนเลยพี่น้อง เราให้มา ก็เลยให้ก้อนเดียวเลย ว้าว กินอยู่ร้านเนี่ย บ่แม่นจานละ 70 80 นะ จานละ 100 ก็มีพี่น้อง ขอประทานโทษ มักหมี่กรอบ กรอบแซ่บอีหลี ไอ้กินหมี่กรอบนี่มัน มันเป็นร้าน <laughs> มันเป็นร้านว่าซั่นนะ มันเป็นย่านลูกบ่ได้เฮ็ดคลิป หมี่กรอบ กรอบมันดีพี่น้อง แซ่บๆ นั่นแหละ ลูกหน้าม้า บ่ได้มักหน้าม้าเด้อพี่น้อง <laughs> ว่าเจ้าของเฮ็ดบ่คือ แต่ว่าแม่เพิ่นว่า ตัดทรงนี้ได้สองแบบ สิแหวกข้างก็ได้นะ เฮาสิแหวกข้างเอาเด้ เฮามักแหวกข้างนะ แหวกเอาเด้ แหวกข้าง มัดผมเอาเด้ มัดถึงเทิงเอาเด้ มัดจุก มัดจุก มัดจุกเอาเด้พี่น้อง แต่ตอนนี้ขอหน้าม้าลงมาก่อนนะ <laughs> สิมากินโชว์หรือสิมาโชว์ทรงผมอะ สองแบบพี่น้อง สองอย่างเลย มากินโชว์แล้วก็มาโชว์ทรงผม ได้ยินเสียงความกรอบบ่พี่น้อง กรอบกรอบ หมี่กรอบ อันกะเพราหมูกรอบ ราดกะเพราหมูกรอบ หมูกรอบจากมื้อนั้นละมั้ง แซ่บพี่น้อง บ่หวาน นัวๆ เค็มๆ ทั้งนี้บ่กินหวานกันนะ รู้รสกันนะ รู้รสกัน ขออนุญาตใช้มือเด้อ มันกรอบ มันหัก ช้อนหักบ่ล่ะ ช้อนหักก็บ่เป็นคำ กับข้าวหลายแฮง กับข้าวหลายแฮง เอาแล้วเนาะพี่น้อง มาโชว์กินหมี่กรอบกับมาโชว์ทรงผมนะ <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่แหละช่องโปกห้า อีพีลาเป็นแบบนี้พี่น้อง กินแซ่บๆ คือเพิ่น คือสิหายากอยู่ <laughs> ขอบคุณทุกคนผู้ติดตามนะพี่น้องเนาะ ยังติดตามยังรอชมกันอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องนะ ย้อนฮักย้อนคิดฮอดเลยมาหา อีหลีพี่น้อง ยูทูบเป็นอย่างที่สบายๆ มากเลย ชิวๆ เหมือนผ่อนคลายเลย เป็นเพื่อนเป็นฝูง เป็นพี่น้อง โอ้ย เป็นฝูง เป็นฝูง อะไรไม่รู้ ขอประทานโทษ ขอประทานโทษ เป็นเพื่อน อ๋อ เอิ้นจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ อกหักก็บอกยูทูบ กินไม่แซ่บก็บอกยูทูบ อะไรอะไรก็ยูทูบ หนึ่งทุกวันเนี่ย <laughs> เนาะพี่น้องจะว่าบ่ หมี่กรอบแซ่บอีหลีพี่น้อง แปลกหูแปลกตาแล้วทรงผมอ่ะ คำสุดท้าย ล่ำลาแบบสไตล์ช่อง คำใหญ่ๆ แซ่บ หมี่กรอบแซ่บอีหลี เอาละพี่น้อง พอสมควรแล้ว เดี๋ยวไปกินใหม่พี่น้อง เดี๋ยวไปกินหลังบ้าน เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มาส่ำนี้ บ่หมดก็ขอประทานโทษเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มานำเด้อพี่น้องเด้อ จะว่าจั่งใดก็คอมเมนต์กันมานำเด้อพี่น้องเด้อ ถืกอกถืกใจจั่งใดก็ขอให้คอมเมนต์กันมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ ไปเลยเด้อจ้ะ พี่น้องเด้อ